เกมรักตูดแขน
เออ <laughs> โอ๊ย
อย่าขำให้มัน ขำอะไรมันขนาด
ตูดเขมือบ ที่หยดลงบนตูด รู้ตัวอีกที เกิดใหม่เป็นขนตูดโอชิอะไรวะเนี่ย
แกจุกตูดให้ลุงว่า
เจ้าชายยันตูดกับเจ้าหญิง บ้านตูดทอง
เออขม
ใส่หัวใจสี่ตูด
ตูลิขิตตูลิขิต
ผม เราใส่
โอ้โห เนื้อคู่ตูดทำไป ก่อนบ่ายไข่ตูด
วันมายังหวานตูด
ชิงร้อยชิงร้อยชิงตูด
รีบอลตูดพิเศษ
ตูดที่10
แม่มดน่ารักหัวใจจอมตูด
อ๋อ
โดเรมีของฉันไม่นะ
อืม อืม
พิตตี้ตูด
Power พับ
โตเกียวโตเกียวตูดเหมียว
power พับตูด
เพราะว่าพับตูดหลับตาหลับตาฝันถึงตูดอะไรวะ
ผมว่าพอ
แล้วพลังแห่งตูดมันยิ่งใหญ่